ครับ คลิปนี้ผมจะมาเปิดตัว อุปกรณ์ตัวใหม่ นะครับของ Platoo Woodworking Studio ของผม นะครับก็คือเจ้ากล้อง Mirrorless Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับ คือ ผมเองเนี่ยผม คิดอยู่พักหนึ่งนะครับว่า อยากจะซื้อกล้องดีๆไว้ประจำสตูดิโอนะครับในการ บันทึก คลิปวิดีโอนะครับ ที่เป็นในการผลิตคอนเทนต์ของผมนะครับ ผม มองมานานแล้วนะครับแล้วก็พยายามรวบรวม ปัจจัยในการที่จะจัดหานะครับ ทีนี้ผมรวบรวมมาได้สัก 2-3 หมื่นนะครับ ผมก็เล็งไปที่ กล้อง mirrorless ก่อนเลยนะครับเพราะว่ากล้อง full frame เนี่ยคงไม่มีปัญญา จัดหาหรอกนะครับเพราะว่าค่าตัวค่าเลนส์เขาเนี่ยเป็นแสน up นะครับ ทีนี้ กล้องในงบประมาณ 30,000 2 ถึง 30,000เนี่ย ผมก็มองไว้ 2-3 ตัวอย่างที่ผมนำเสนอไปคลิปที่แล้วนะครับก็จะมี ฟูจิผมจำรุ่นไม่ได้ละแล้วก็มี Canon นี่จะเป็น M50 Mark II นะครับแล้วก็จะมี Panasonic 2 รุ่นนะครับ Panasonic Lumix นะครับ100 Lumix G100 แล้วก็ Panasonic Lumix G90 นะครับ ทีนี้ไอ้ G90 เนี่ยมันเกือบ 35,000 นะครับมันเกินงบก็ตัดไปนะครับ ส่วนฟูจิเนี่ยพอเราไปดู detail มาแล้วผมก็ตัดออก นะก็เลยเหลือ G100 Lumix นะครับ กับ Sony ZV-E10 ตัวนี้นะครับ ผมจะเอาตัวไหนและไม่เอาตัวไหนนะครับผมจะมีตัวคัดออกก่อนคัดออกที่ผมไม่ชอบก่อน นะใน G100 ที่ผมไม่ชอบหลักๆเลยก็คือพอร์ต Micro USB ผมว่ามันไม่น่ามีแล้วนะครับในกล้องสมัยใหม่ นะครับ USB Type C และอย่างตัวเลือกที่2ก็คือตัวเซนเซอร์นะครับ ของ G100 เนี่ยผมว่ามันเล็กไปหน่อยนะครับ สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เซนเซอร์เขา APS-C เนี่ยมันใหญ่กว่านะครับแล้วก็จะมี feature ในรายละเอียดต่างๆอย่างเช่นตัวนี้มี port monitor หูฟัง ฟังเสียงนะครับ ในการบันทึกวิดีโอเนี่ยจำเป็นเลยนะครับว่าเสียงเข้าหรือไม่เข้าเสียงดีหรือไม่ดีสัญญาณหลุดหรือไม่หลุดเนี่ย ถ้าเราไม่มี พอร์ตหูฟังสำหรับมอนิเตอร์เสียงเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับจนกระทั่งการบันทึกคลิปเสร็จแล้วเนี่ย บางทีพอบันทึกคลิปเสร็จเก็บเครื่องมือกลับบ้านพอมาถึงที่พักว่ามาลอง มาเปิด footage ดูปรากฏว่าไอ้ตายละเสียงเสียนะครับอันนี้เสียหายเลยแล้วบางทีกลับไปซ่อมไม่ได้ด้วยนะครับแล้วไม่มีไฟล์สำรองด้วยนะครับผมมี ไมค์ wireless นะครับผมใช้ของ DJI ไมค์ นะครับ DJI ไมค์ซึ่ง ผมซื้อมาเนี่ย นะครับ DJI ไมค์เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะตัวไมค์เนี่ยมันสามารถ record เสียงได้อิสระนะครับคือแยก record ตัวเองเลยนะครับวันนั้นเวลาเราต่อ DJI ไมค์เนี่ยเรากด record นะครับเรากดปุ่ม record ตัวนี้นะครับไฟแดงก็จะติดนะ แล้วเวลาเขาส่งสัญญาณไปที่ภาครับแล้วไปเข้ากล้องเนี่ยนะครับถ้ามันหลุดหรือมันเสียหาย มันยังมีเสียงสำรองอยู่ในนี้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยเป็นไฟล์ backup ได้นะครับซึ่งมันดีนะครับดี แต่ทีนี้ ถ้ากรณีเราไม่มีไมค์แบบนี้เรามีไมค์ที่มันไม่สามารถที่จะ record เสียงต้นฉบับได้ นะครับการมอนิเตอร์เสียง ก่อนที่จะทำการบันทึกคลิปเนี่ย มันจำเป็นนะครับ ใน G100 ไม่มีแต่ผมตกใจมากใน ZV-E10 มีในกล้องราคา 20,000 กว่าบาทนะครับปกติที่จะมีมอนิเตอร์หูฟังแจ็คเสียบเนี่ยมันต้องกล้องระดับ full frame นู่นนะครับระดับตัว 7-8 หมื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมตัดสินใจเลือก ZV-E10 ตัวนี้นะครับแล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมชอบ ZV-E10 มากกว่า G100 ของ Panasonic Lumix ก็เพราะว่าการโฟกัสนะครับ Sony โฟกัสได้แม่นยำมากนะครับผมลองทดสอบหลอกล่อยังไงโฟกัสก็ไม่หลุด นะครับ แล้วนอกนั้นรายละเอียดอื่นๆก็อย่างเช่นพวก Product Showcase พวก Feature Beauty นะครับ มันก็เป็นตัวที่ทำให้เราตัดสินใจง่ายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมชอบอะไรที่มันสะดวกสบายนะครับที่ผมกำลังเล็งไว้ที่ไมค์ของ Sony นะครับตัวที่เป็นไมค์ดิจิตอลโดยที่ไม่ต้องใช้สายเสียบนะครับสามารถต่อกับพอร์ต Hot Shoe แบบ N2 ตัวนี้ได้เลยนะครับพอต่อเสร็จสัญญาณดิจิตอลก็จากไมค์ก็วิ่งเข้ากล้องเลยนะครับซึ่งมันเป็นเสียงที่บันทึกในระบบดิจิตอลด้วยนะครับ ผมยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับใส่แพงแน่นอนนะครับ ก็ ไม่เป็นไรถ้าใจรักก็หาตั้งต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ผมเลือก ZV-E10 ตัวนี้นะครับ ส่วนบางคนที่ไม่ชอบ ZV-E10 ที่บอกว่า กันสั่นไม่ดี นะครับผมไปดูหลายๆเซียนที่เขาทดสอบแล้วนะครับในกล้องระดับเดียวกัน กันสั่นก็พอๆกันทั้งนั้นนะครับพอๆกันเชื่อผม นะครับแล้วที่บอกว่า ตัวนี้ heat นะครับผมใช้มาก็ยังไม่เจอ heat นะครับผมวันนั้นผมเอาใส่หน้ารถวาง ไว้ที่หน้ารถนะครับ ตรงคอนโซลนะครับแดดส่องตลอดทางเลยนะครับก็บันทึกคลิปได้นะครับแต่มันก็แจ้ง heat เหมือนกันเพราะไม่ heat ไม่ไหวแล้วแดดเผาขนาดนั้นนะครับตอนหลังสงสารเลยต้องปลดกล้องออกมานะครับ ผมว่ามันเป็นกล้องที่ โอเคสำหรับผมนะครับที่บางคนอาจจะไม่ชอบว่าไอ้สีผิวเวลาถ่ายออกมามัน บางคนไม่ชอบนะแต่ผมดูแล้วผมรับได้นะครับ ผมว่ามันทำให้ผมหล่อด้วยซ้ำนะครับโดยเฉพาะไอ้ Future Beauty มันทำให้ลบตีนกงตีนกาผมได้บ้างนะครับ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ZV-E10 นะครับอันนี้ก็เป็นน้องใหม่ในช็อปผม นะแล้วจะกลายไม่ใช่น้องใหม่จะกลายเป็นพี่ใหญ่เลย นะครับคือ Sony ZV-E10 ครับ